ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ โมโหแล้วตอนนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเผยสิ่งที่ตนไม่พอใจเพื่อนร่วมทีมแมนยู บรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมาชี้ว่าผู้เล่นแมนยูบางรายพยายามสร้างผลบอลเพื่อให้ตัวเองมากเกินไป แทนที่จะเล่นเพื่อทีมแต่เขาก็เข้าใจดีว่าในโปรแกรมบอลกับทีมที่อ่อนชั้นกว่ามาก ทุกคนก็อยากมีชื่อตัวเองบนสกอร์บอร์ด แมนยูคว้าผลบอลสดเอาชนะนิวพอร์ตได้สำเร็จในตารางบอล เอฟ เอ คัพ ซึ่งเกมนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นผู้เบิกสกอร์แรกให้กับทีมอย่างรวดเร็ว ก่อนที่สุดท้ายแล้วทีมปีศาจแดงจะเอาชนะไปได้ใน สี่ต่อสอง ในเกมนี้ อันโตนี่สามารถทำแอสซิสต์แรกและประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จด้วย บรูโน่ เฟอร์นันเดส กล่าวว่าผมเข้าใจดีว่าเมื่อเราขึ้นนำสองต่อศูนย์ไปอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสที่จะได้ สามต่อศูนย์ ทุกคนต่างอยากทำประตูเองทั้งนั้น แต่บางครั้งเราก็ตัดสินใจได้ไม่ดีที่สุดเพื่อทีม แต่หลังจากนั้นเราก็กลับมาทำผลงานกันได้ดีนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นทั้งนี้จากจังหวะดังกล่าวที่กองกลางโปรตุเกสพูดถึงนั้น สื่อต่างประเทศคาดว่าจะเป็นจังหวะที่อาเรนฮันโดกานาโชกระชากบอลเข้ามาในเขตโทษ แต่กลับตัดสินใจยิงเองแล้วบอลไปชนคาง ถ้าว่าตอนนั้นมีทั้งบรูโน่แล้วก็ฮอยลุนที่พร้อมใส่สกอร์อยู่หน้าเขตโทษ